สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพีทนะครับที่เต็นท์มังกรโนนสูงจังหวัดอุดรธานี วันนี้ผมจะมาแนะนำรถคันนี้นะครับ Toyota Vigo Prerunner 4 ประตูตัวท็อปนะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆคัน คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่อง 3,000 ซีซี ระบบเบรก ABS คันนี้ราคาหน้าร้านนี่ดาว 5 บาท งวดอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าใครมาตามคลิปนี้ รถคันนี้ดาว 5 บาท เหลืองวดเพียง 7,900 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจเป็นเงินสดราคาจะอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
ถ้าอ้ายหน้าไม่น้องนางเอ้ย สิมีใจให้อ้ายแน่บ่นอ